โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft <laughs> One Piece แต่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  One Piece ใช่ครับเรามาอยู่ใน One Piece และหลังจาก อี พี ที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะตามล่าหาเดี๋ยวเว็บขอไปหาผลไม้ปีศาจในในรอบๆก่อนบอกเลยว่า อี พี สี่ ยังไงเราก็ต้องมีผลไม้ปีศาจอย่างแน่นอนและแล้ว อี พี นี้ครับผมผมก็ได้หาจนเจอแล้ว คือถามว่ามันอยู่ในกล่องนี้เหรออ๋อเปล่าครับผมเสกขึ้นมาเองใช่ครับผมเสก ขึ้นมาเลยเออใช่เพราะมันหายากเกินไปผมเลยเสกจะบ้าเหรือไม่ใช่คืออันนี้นี่ผมต้องบอกเลยว่า มันคือกล่อง Exclusive <laughs> คือมันเป็นกล่องหนึ่งเว้ยทุกคนที่ผมไปหาจนเจอมันดูปวดเสียงไปเลยโอเคคือมันเป็นกล่องหนึ่งเว้ยที่ผมไปหาจนเจอแล้วงงละสิว่าเรามาอยู่อะไรตรงนี้ก็คือกูตายนั่นแหละครับใช่ครับคือผมตายผมก็เลยมาอยู่ตรงนี้คือเราได้มาจากที่แห่งหนใดเนี่ยซึ่งที่ที่พี่เวฟเนี่ยได้มาเนี่ยโอ้แล้วก็เพิ่งจะตายไปคือตอนแรกอ่ะผมกะไว้ว่าผมจะหาให้มันได้สัก สองสาม กล่อง สี่ห้า กล่อง หกเจ็ด กล่องเลยเว้ยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือถ้าหากันนานขนาดนั้นอ่ะผมคงไม่ได้อัดคลิปเดี๋ยวนะกูจะข้ามไปยังไงดีวะเนี่ยแล้วก็วิวค่อยไปค่อยๆขึ้นไปเพราะว่าเราใช้วิทยายุทธเนี่ยผมในการข้ามเขาคือข้ามเขาตรงนี้ไปเนี่ยเราจะเจอกับฐานบัญชาการตอนแรกก็อาจจะงงใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่เวฟตอนแรกเนี่ยพี่หาอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอพี่มาโผล่ที่นี่ได้ยังไงนี่ก็ก็มันหาในทะเลไม่เจอก็เลยมาหาในนี้ <laughs> คือมันดูง่ายกว่าทุกคนในทะเลแบบมันมีปลาปลานักสู้อ่ะเออซึ่งผมก็ได้มาหาในที่แห่งนี้ครับผมซึ่งก็ความจริงแล้วผมหาไปมาสัก สองสาม ที่ได้แล้วแต่ก็ไม่ drop เลย drop มาล่าสุดก็คือไอ้เจ้านี่ฮะ ใช่ครับคือมัน drop มาแล้วแต่ เรายังมีอีกสองจุดที่ผมยังไม่ได้ไปหาคือเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมไปเจอมาแต่ว่ายังไม่ได้ปล้นเนื่องจากว่า <laughs> ก็ขนาดเมื่อกี้ยังตายตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยจะจะเหลือไหมอันนี้ถามว่าพิชิตหรือยังก็ ยังไม่ได้พิชิตไปถึงชั้นบนสุดนะครับแต่ว่าผมถึงชั้นประมาณช่วงๆนี้แหละเออแล้วก็ยังไม่ได้ฆ่าบอสด้วยเนื่องจากว่าสู้ไม่ไหววิ่งเปิดกล่องแล้วก็วิ่งออกมาครับแต่ก็ตายใช่พอตายปุ๊บ item ก็ยังอยู่ในตัว <laughs> พอเราตายของไม่ตกยังไงเล่าโอเค เราจะมาลองทดสอบกันดูว่ามันจะได้ผลไม้ปีศาจอะไร <laughs> แต่เราจะต้องไปสำรวจไอ้สองอันนี้ด้วยนะอืมมาเอานะทุกคนมันเป็นกล่องมันไม่ใช่มันจะมีมันจะมีกี่กล่องขอดูดิจำได้ว่าผลไม้ปีศาจเนี่ยเขาจะมี drop จากหลายๆกล่องเนี่ย คืออ๋อมันจะมีกล่องไม้กล่องเหล็กกล่องอู้กล่องไม้เยี่ยมเลยครับปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมดเลย มีผลอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหาก่อนแป๊บนึงขอหาก่อนผลปีศาจอันนี้เนี่ยมันคือผลปีศาจอะไรกันนะ ผลปีศาจผลสนิม เดี๋ยว คืออะไรผลสนิมคือ กูจะกินทำไม <laughs> โอ๊ยกูได้ผลสนิมมาเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โถเอ้ยผลโง่ๆ <laughs> อะไรวะผลสนิมเอามาทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ ผลสนิมทุกคนใช่วะจริงจังมะเนี่ยไอ้นี่คือผลสนิมหรอคือผลสนิมเนี่ยถ้าเกิดว่าจำในเนื้อเรื่องนะครับผมไม่ผิดมันจะเป็นของอันนี้ไม่มันมันแป๊บนึงนะขอทบทวนก่อนว่ามันใช่ผลสนิมจริงจริงเหรอทุกคนจริงอ่ะเออผมเปิดใน Google Google ใช่ผมเปิดใน Google ดูแล้วมันก็ขึ้นผลนี้ใช่แล้วก็เป็นรูปไอตัวทหารเรือคนหนึ่งที่เป็นสนิมคือถ้าเกิดว่าถ้าผมจำในเนื้อเรื่องการ์ตูนวันพีซเนี่ยไม่ผิดนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทหารเรือคนหนึ่งที่ทำลายดาบของโซโรไปใช่แล้วความสามารถพิเศษของเขาก็คือเขาจับอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่าเป็นคนเนี่ยก็จะเกิดกลายเป็นสนิมได้ครับ คือ แล้วแล้วยังไงคือกูกินไปแล้วกูสามารถต่อยคนให้กลายเป็นสนิมได้แหละ โอ้ยมันดูโง่เง่าเต่าตุนจังวะไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยโธ่ เพื่อนหนึ่งนะแล้วพิกัดนี่อยู่ไกลวะเนี่ยลบสามร้อยสามร้อยลบลบสามร้อยไปทางไหนโอ้โหเป็นพันกว่าบล็อกว้าวพระเจ้าเออดีพอดีแหละทุกคนคืนนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมเดินมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆอืมอืมอดีอดีอดีนี่ นี่นี่มันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องกูจะพังแล้วกูจะพังแล้วโอเค ลาก่อนนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งตามเรามาเลยป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดแรกเดี๋ยวนะผมว่าเราไปจุดจุดนี้ก่อนอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่าบล็อกเนี่ยผมจุดข้างล่างอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าแต่ผมไปไปหามาเยอะมากทุกคนผมหาอยู่มาสี่ห้าสักเท่าไหร่วะสามอันอันนี้เป็นอันที่สี่ใช่ไอไอตึกเมื่อกี้มันเป็นอันที่สี่ไว้ที่ผมไปหามาแล้วก็ได้พลังผลปีศาจมาแต่ถามว่าไอสามอันก่อนหน้านี้ที่ผมไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วไปเจอเนี่ยมัน drop ทุกอันไหมไม่ครับพี่เวฟฟาร์มหมดทุกทุกชั้นไหมก็ไม่ครับ <laughs> คือมันฟาร์มไม่ไหวมันเก่งเกินโอเคเพราะฉะนั้นเราจะไปที่จุดนี้กันนี่เห็นไหมห้าสี่สามลบเจ็ดสามหนึ่งโอเคก็ไม่น่าจะใจจะไกลจากจุดนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสักครู่แล้วต้องเดินทางกันก่อนอุ้ยเดี๋ยวนะเดินทางไปได้ไม่ไกลผมเจอไอ้นี่ป่ะเอออันอันนี้ผมเจอแล้วนะมันน่าเป็นของนักดาบเท่านั้นนะทุกคนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ quest หายเหรอวะคือผมจำได้ว่าผมไปรับ quest มาไม่ใช่เหรอแล้วทำไม quest ผมมันหายไปอันเนี้ยคือมันจะกลายเป็นของนักดาบเท่านั้นนะคือผมเข้าไปดูแล้วเว้ยมันมีแต่ไอไอตัวปรมาจารย์นักดาบอ่ะอืมมันไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลยอ่ะไม่มีให้เราเลยอ่ะทุกคนคือผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูเวฟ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออมึงมึงมาผิดทาง โอ้ยหนัวมันมีเกาะท้องฟ้าด้วยมั้ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นเลยดีกว่าจะลีลาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยผมมาถึงแล้วทุกคนนี่แหละครับมันคือฐานทัพเรือที่มีแค่ซีกเดียวใช่มันหายไปไหน <laughs> แบบยังไม่โหลดแบบยังไม่โหลดมันคือที่แห่งนี้ที่ผมจะต้องหาจุด save ก่อนอันดับแรกเพราะกูตายแหละแน่ๆเราต้องหาเป็นโอ้ยมันมียืนเฝ้าเลยอะแต่เรามีโล่ครับเรามีเอาเอาเอาโล่โล่แตกไปแล้วโล่โล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะตาเรือถ้าจำไม่ผิดแต่ข้างในมันมีที่ save นะครับผมเพราะว่า <laughs> กูก็ save ประจำอ่ะเนาะเออใช่จะตายก็ save จะตายก็ save ครับผมแล้วก็วิธีการปล้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แสนจะง่ายดายนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากตอนแรกเนี่ยเราไม่ต้องการโดริกินะครับผมเพราะว่าขอมีพลังผลปีศาจก่อนถึงจะฟาร์มโดริกิใช่ตอนนี้เราปล่อยปล่อยให้เราอ่อนแอไปก่อนใช่ไหมเพื่อนนี่แน่ใช่แน่นี่แน่ทุบหัวทุบหัวเฮ้ยเหมือนเขาจะออกมาเจอเพื่อนว่ะเหมือนเขาจะออกมาเจอเอ้ยเหมือนเขาจะออกมาเจอเพื่อนนี่เล่ามาเลยเฮ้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 ยเราจะไปเสียเวลานะครับผมวิธีการฟาร์มเนี่ยเราอย่าไปเสียเวลาข้างล่างไม่ต้องไปนะครับมันไม่มี ชิบหายแล้วความบรรลัยกำลังมาโอ้ยว้ายไปก่อนโอ้ยกระตุกชิบหายแล้วไฟไหม้แน่มึงชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวข้างบนจะพุ่งมานะนี่แน่นี่แน่ชิบหายแล้วทุกคนไฟไหม้แน่ไฟไหม้แน่บรรลัยแล้วโอ้ยมันมาแล้วอย่า อย่ายิง ชิบหายแล้วทุกคนไฟไหม้แน่เป็นแบบนี้ผมบอกเลยเราต้องเราต้องเฮ้ยเราต้องไอ้ยไม่แล้ว <laughs> ไม่แล้วมันไม่แล้วเอ้ยของกล่องอยู่ไหนกล่องกล่องมันมีฝั่งนู้นปะวะจำไม่ได้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวชั้นนี้มันมีกล่องผมจำได้ว่าชั้นนี้มันมีกล่องทุกคนโอ้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน <laughs> นี่แหละมันก็จะทุลักทุเลแบบนี้แหละทุกคนโอ้ยโอ้ยตอนนี้ผมจำได้ว่ามีกล่องผมจำได้ว่าชั้นนี้มันมีกล่องไว้อุ้ยตายไว้กรีดมาแล้วนี่แน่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 แล้วก็เข้าไปตรงนี้ไงเล่ามีอาหารครับผมแล้วก็อุ้ยขนมปังอีกแล้วอ่ะ ผมไป อย่าไอ้ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ยนี่แน่ ห้องนี้แต่ชั้นนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดโอ้โหไปหมดแล้วว่าโอ้ยโอ้ยมันไปหมดแล้วทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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 ขอขอทางขึ้นก่อนโอ้ยอย่าอย่ายิงเราเพื่อนกู save กันเลย save เรียบร้อยทุกคนเรา save แล้วชั้นนี้ไม่มีครับผมเราต้องไปดูชั้นต่อไปชั้นต่อไปเนี่ยไอ้กล่องพวกนี้มีโอ้ยเดี๋ยวกันก่อนกันก่อนไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วโอ้ยไฟไหม้แล้วนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารเรือจะใจ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบลีเบลีเฮ้ยเดี๋ยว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 กูตายกูตายแน่กูตายแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเงินเงินก่อนมึงจะห่วงอะไรเงินเนี่ยเว็บโอ้ยเงินเงินก่อนเงินโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนเคลียร์ไอ้ตัวนี้ไอ้ชั้นนี้เนี่ยไม่น่าจะมีแล้วชั้นต่อไปเนี่ยดูว่าดูท่าน่าจะมีแต่ชั้นแบบนี้มันจะไม่มีนะทุกคนนะอ่าเป็นไงกูกูเล่นจนจำได้กูกูกูเก่งโอเคนี่เก็บมาปึ๊บว่าชั้นเนี้ยผมจำได้ว่าผมหาที่ไรผมก็ไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีเอ่อเอานี่มาเฮ้ยอย่างไรเราก็น่าจะปั๊มเงินกับที่นี่ได้ครับเดี๋ยวก็ลดครับเพราะว่ากูจะตาย <laughs> กูกูตายแน่ๆแหละอืมใช่น่าจะไม่รอดครับผมโอ้โอ้เจ้าไฟไหม้บ้านแล้วนี่เก็บมาเก็บมาออกมาโอ้โอ้ดินปืนโอ้โอ้ไม้เยอะเกินโอ้โอ้เหลือเยอะเกินด้วยโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้ไฟไหม้มาแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลยเงินรวยรวยแล้วฝั่งนู้นก็มีอ่ะทุกคนหายแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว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 เราต้องใช้ปืนเราต้องมีปืนด้วยนะ โอ้เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นไอ้ตัวนี้อันตรายฮะ ชิบหายแล้วกูล่วง <laughs> เดี๋ยวเออเฮ้ยมันเฮ้ยมันมีอีกตัวมีอีกตัวมันสามารถยิงอ่ะคือนี่ไงนี่ไงอันเมื่อกี้แรงมากเลยทุกคนอันตรายมากนะครับอ้าวเออ อะไร <laughs> เราไม่อยากจะยุ่งกับมันเลยเราเราขอหนีได้ไหมเราเราขอหนีได้ไหมโอ้ยมันถล่มอะไรกันขนาดนี้ มีเฮ้ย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 สีขาวอืมกูหลบมุมเลยเชื่อไหมว่า มันยิงมาจากข้างบนด้วย ดูดูดู มีอีกเหรอจะบอกนะว่ากองทัพเรือมีทหารเรือแบบนั้นอีกอ่ะมีกี่ตัววะเนี่ย ดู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 โดดจู เอ้ยเออโอเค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 เก็บมาเก็บมาเก็บมาเอ่อเอ่ออะไรเอาทิ้งได้เอาทิ้งไปก่อนได้ไหมอ่ะอันมันมันดูรกอ่ะอันนี้ก็ไม่จำเป็นเลยผมอยากจะได้ปืนไว้ทุกคนว่าปืนอย่างน้อยเนี่ยเขายังให้เราเก็บโดริกิทางไกลได้นะครับคือมันเป็นอะไรที่ปลอดภัยอ่ะมีปืนอ่ะโอเคผมจะพยายามเก็บอันนี้มาเพราะว่าเรามีปืนแล้วเราเก็บโดริกิได้ง่ายนะครับอ่าอะไรที่พอทิ้งได้อันนี้ทิ้งมือเออมีเยอะอันนี้ทิ้งมือธนูทิ้งมือเรามีกระสุนแล้วมาทำไมล่ะเอออะไรทิ้งได้อีกวะ โอ้ยรู้ว่าของทิ้งอ่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยไฟลามกูโอ้ยไฟโดนกูแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยดูดูขอก้อนขอก้อนมีอีกมันเนี่ยขอร้องล่ะมีมันมีแต่ดินปืนเนี่ย ดินปืนมีเยอะแท้ว่ะนี่เก็บมาเก็บมานี่เก็บมาเก็บมาโอเคครับเรากำลังจะค่อยๆมุ่งไปเอ่อ โอ้ยไปอยู่ข้างล่างโอเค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 เปิดเงินอีกแล้วว่ะทุกคนเงินอีกแล้วแล้วก็ลูกกระสุนโอ้ยกระตุกโอ้ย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 กูกูหลบก่อนหลบก่อนกูมันยิง กูมันยิงพอก่อนไหมว่าเราออกไปจากตรงนี้ก่อนไหมว่าเราออกไปก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วกูไม่อยู่แล้วตรงนี้ลาก่อน โอเค ไปปิ้ว อ่า เรียบร้อยข้ามาแล้วดูดูถอยก่อนถอยก่อน จะตายจะตายโอ้ย มึงจะยิงไฟทำไมกูไม่เข้าใจยิงแล้วมึงก็ถล่มพื้นที่ตัวเองมึงจะยิงเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจจริงๆเลยอันนี้น่าจะเป็นกระสุนไฟเนี่ยเราทิ้งไปด้วย <laughs> ดาบก็ทิ้งไปด้วย <laughs> ตอนเนี้ยนะ พวกนายคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าในกล่องนี้จะมีผลปีศาจชนิดไหนซ่อนอยู่เราจะมาเปิดดูขอละโลเกีย โลเกีย โลเกียแต่โลเกียน่าจะมาเฉพาะกล่องทองปะเออน่าจะใช่แต่กล่องเนี้ยพารามิเซีย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยผลยามิยามิหรอยามิยามิหรอใช่ป่ะยามิยามันไม่ใช่อ่ะมันเขียนโยโย่โยโย่ปะเนี่ย <laughs> กูยิ่งอ่านไม่ออกอยู่ว่าเดินทุกคนแล้วใช้ Google ใช่ครับ Google Google อ่าผลคือมันคือผลอะไรอ่ะอ๋อ มันคือผลปีศาจของบรูคทุกคนกูทำอะไรได้ <laughs> โอ้ยมึงเอาผลปีศาจที่ดีกว่านี้กูหน่อยได้ไหมเนี่ยกูได้อะไรเนี่ยไอ้ผลสนิมผลบรูคเพื่ออะไรมันเนี่ยโอ้ยผมไม่เชื่อว่ะผมว่าที่นี่มันต้องมีอีกว่ะว่าแต่มันไฟไหม้ไปแล้วอ่ะเราลองไปดูอีกจุดไหมทุกคนกูแบบอะไรมันเนี่ยมึงผลบรูค เอาไปทำไม ผลบรูคคือผลบรูคเนี่ยความสามารถของผลบรูคนะครับผมผมเคยไปเล่น game mode ผมเคยไปสร้าง world เล่นคนเดียวเว้ยคือมันสามารถตายได้หนึ่งครั้งโดยที่เราจะไม่มีอะไรหายเลยแล้วตัวเราจะกลายเป็น skeleton หรือว่าตัวเราจะกลายเป็นกระดูกนั่นเองซึ่งมันไม่มีประโยชน์เข้าใจไหมมันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวนะอันนี้ลบลบสามร้อยห้าห้าใช่ไหมลบสามร้อยห้าห้าทางไหนวะทางลบสามอ๋อทางอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วก็อันนี้เท่าไหร่สองร้อยกว่าโอเคได้อยู่ด้านนี้ครับอยู่ไม่ไกลกันผมจำได้อันเนี้ยอันนี้นี่อยู่ไม่ห่างกันมากทำไมมึงต้องมาแบบนี้ด้วยอ่ะคือเจ้า ก็เสียใจ ไม่เฮ้ยถ้าเกิดว่ากวนอีกอันหนึ่งมันไม่มีอะดิทุกคนโอ้ยอุตส่าห์จำจุดแล้วก็หาจุดอันนี้ถือว่าเราได้มาฟรีของคลิปนี้เอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามารับ quest รับ quest ก่อนรับ quest ก่อนแต่ตอนเนี้ยรู้สึกเสียใจเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันจะเจออะไรด้วยนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ <laughs> กลัวไว้ก่อนเอาไว้กำบัน <laughs> เดี๋ยวกูหลงไง <laughs> กูยังเป็นเด็กหลงอยู่เฮ้ยมันมาแล้วอาจารย์เฮ้ยรับ quest ไม่ได้โอ้นี่เลยไม่จะไม่น่าจะได้นั่นน่ะตรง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 อ่า แล้วก็จะมีอันนี้เนี่ยได้เป็นซุ้มโจรเนี่ยผมซึ่งจะเป็นซุ้มโจร อันนี้สำรวจแล้วเปล่าวะ อูจำไม่ได้อันนี้ผมสำรวจแล้วมั้งเออมันเหมือนเหมือนเหมือนจะเหลือแต่อันอันนี้มั้งที่ผมยังไม่ได้สำรวจนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะบางทีมันก็ลืมนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเราใกล้ตายเราจะกินผลบลูกแล้วกันนะอ่ามาแล้ว มีอะไรกระบองอ่ะกูเปลี่ยนเลยแล้วกัน <laughs> อย่างน้อยมีกระบองขอเปลี่ยนหน่อยเลยอันนี้ มีเป็น ปืนยาวขอเปลี่ยนเลยละกันแล้วก็เนื้อให้นี้หน่อยนะครับเราจะเอาเนื้อเอาไว้กินครับผมดีกว่าเราไม่มีอะไรกินแอปเปิลเออไม่เอาอะเปลืองเปลืองช่องโอ้คุกกี้กระสุนปืนฮัลโหลมีอะไรดีกว่านี้ไหมจ๊ะอยากได้ดีกว่านี้มีให้หน่อยได้ปะอันนี้มีอะไรเอา save ไปก่อนครับกันตายเออไม่มีเลยอ่ะเหลือเหลือกระต๊อบตรงนี้เอ้ยไอโจรป่าตอนแรกมันมีแล้วทุกคนแต่ว่าเหมือนกับว่าผมไปห่างจากที่นี่แล้วกลับมาแล้วมันบั๊กหายมาเออน่าจะใช่นะครับข้างในเนี่ยขอบั๊กหายด้วยได้ไหม <laughs> อยากอยากให้แบบเฮ้ยข้างในมันบั๊กหายด้วยแต่ส่วนมากจะมีแต่เนี่ยมันไม่ชอบบั๊กหายพวกเนี้ยเดี๋ยวถือโล่ก่อนถือโล่ก่อน มามามาดิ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 ฮัลโหลมาดิฮัลโหลขอร้องแหละไม่มีตัวยิงนะถ้าไม่มีตัวยิงเราจะสามารถเล่นได้ง่าย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย อืมฟาดอืมฟาด ฟาดอืมฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บก่อนกูเล็งปืนนี่แน่นี่แน่ชั้นนี้ไม่มีครับชั้นนี้ไม่มีชั้นนี้จำได้เพราะชั้นนี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะที่นอน เข้ามาเลยหนู เราสามารถเก็บอ่าน่าจะเก็บโดริกิไอ้พวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวขอเช็คดิหกร้อยสามสิบหกโดริกิเดี๋ยวเราจะใช้ปืนยิงคือตอนนี้ผมเนี่ยเห็นไหมคือโดริกิมันสามารถเก็บได้เว้ยกับไอ้พวกทหารตอกต่อยพวกเนี้ยคือโดยการใช้ปืนเว้ยคือมันฟาร์มได้ง่ายมากตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วผมก็ไม่ค่อยสังเกตหรอกเราต้องยิงไอ้ตัวนี้ให้ตายครับเราต้องยิงยิงไอ้ตัวนี้โอเคแล้วก็ไล่ยิงเลยครับไล่ยิงเราพยายามไล่ยิงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาบุกรังของไอ้พวกเนี้ยยังไงเราก็สามารถฟาร์มกระสุนได้คืนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ปืนยิงไปเลยดีกว่าใช่ครับเพราะว่าตอนแรกว้าวมีเนื้อด้วยวะเอ้ยเนื้อไม่กินอ่ะเกะกะเอาขนมปังหน่อยเออเราเราเน้นกินขนมปังหน่อยโอ้ไม่มีเลยห้องนี้มันเป็นห้องเก็บเสบียงมึงก็น่าจะมีผลปีศาจวางให้กูกินหน่อยเนาะ <laughs> มันน่าจะแบบห้องเก็บเสบียงอ่ะผลปีศาจก็เป็นอ่ะเออตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นเขายิงต่อหน้าผมเลยเออเขาแบบว่าเขาเขาไม่เน้นถือโชว์นะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจ อ่าหมดแล้วมี ไม่มีป่ะ โอ้ยขอหน่อยได้ไหมอ่ะขอหน่อยได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะ มีโอ้กูได้เงินอีกแล้วกูจะเป็นเศรษฐีเวฟแล้วเนี่ยโอ้ยกูได้แต่อะไรไม่รู้ อะไรวะเนี่ยเงินเงินเงินแล้วก็เงินเอ้ยเดี๋ยวนะเงินสามารถเอ้ยเงินสองเฮ้ยกูสองพันกว่าเลยเว้ยเฮ้ยกูกูรวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูรวยเหมือนกันนะอันนี้ผมจะพยายามเก็บเอาเจ้ากระสุนปืนมาด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่ากระสุนปืนเนี่ยช่วยให้เราฟาร์มโดริกิได้ง่ายขึ้นต่อให้พี่เวฟเนี่ยจะเล่นแล้วก็ตายไปไม่รู้กี่รอบนะครับเราก็ยังสามารถหาฟาร์มโดริกิได้ง่ายเออแล้วก็สามารถจัดการในพวกตัวใหญ่ๆเพราะพวกตัวใหญ่ๆเวลาเราฆ่าเนี่ยเราจะได้จำนวนโดริกิมากยิ่งขึ้นนะครับไม่มี drop เลยเหรอมีแต่กระสุนปืนดินเหนียวไม่ใช่ดินเหนียวดินปืนแล้วก็เงินโอ้ ออกไปจากนี่ทีกูกลายเป็นเศรษฐีใหม่เลยนะเนี่ยมีเสียงเปิดประตูทุกคน ใช่ไหมเมื่อกี้นะนะเราต้องพยายามระมัดระวังนะกับไอ้พวกหัวหน้าใช่เพราะว่าพวกนี้เก่งมากบอกเลยว่า skill ทีเนี่ยเราอาจจะด้องไม่ได้โอเคเรียบร้อยไม่มีดวงกูดีไปไหนเนี่ยมันเจอแต่ปราสาทที่มันไม่มีจังวะมาดิเฮ้ยตกใจตกใจมานี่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 ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วทำไมกูไม่ใช้ไอ้นี่ยิงวะ <laughs> ไม่ทำไมกูไม่ใช้ไอ้นี่ทุบวะโอเคชั้นนี้อ่าสองห้องนี้น่าจะไม่มีปะถ้าจำไม่ผิด ไม่มีก็บ้าแล้วเว็บ ดูตู่เบลเลอร์เลยเดี๋ยวกูเลงก่อนเลงก่อนตามมาดิตามตามมาตามมาตามมาดิตามมาดิตามตามมาดิตามมาดิโอ้โหเน่เน่ตามมาดิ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 กูเข้ากูเข้าเน่เน่ <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่มีทางที่จะโอ้ว้าวว้าวเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย น้อยโอ้ยโอ้ยมันเป็นแบบนี้ แหม เกิดสักไกลเชียวนะ เมื่อกี้แสดงว่า save อยู่ตรงนู้นไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห นี่ไงผมบอกแล้วเราต้องเก็บกระสุนไว้นี่โดริกิกูลดไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวกลับไปก่อน ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยมึงรีบฆ่ากูไปไหนเนี่ยอะกูไปทำอะไรให้เนี่ยทางไหนวะเนี่ยหลงแล้วเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวกลับไปตรงนู้นใหม่ก่อนทุกคนเพ้อเพ้อบอกแล้วมันแรงมันแรงเกินคือพูดตรงๆเลยว่า skill มันเนี่ยคือมึงจะแรงไปไหน โอ้โหเพื่อนคือ เตะทีสองทีกูตายว่าไปแล้วเอามาเอาใหม่ดิ เมื่อกี้ระหว่างทางเดินมาผมเจอเป็นรูเว้ยทุกคนอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันจะเห็นเป็นรูอยู่นะ รู รูอยู่ไหนอ่านี่ไงรูเจอแล้ววิธีการที่ผมจะจัดการกับเจ้าตัวนี้นะครับส่วนมากนะครับผมผมจะ ไม่บวกกับมันนี่แน่เฮ้ยมาแล้วนี่แน่นี่แน่มาเลยมาเลยมาเลยเล่ามาเลยเล่านี่ยิงครับยิงอ่ะมันทะเลาะกันเองมันทะเลาะกันเองมันโง่เลยมันโง่เฮ้ยเดี๋ยวหัวหน้ามันหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้ามันหายปะเนี่ยห้องนี้เราเข้าไปได้แล้วนี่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 เออ <laughs> มันไปไหนแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะเออเราได้แล้วเราได้แล้วโอ้โหไรวี่แววกูเสียง อ้าวมันมาแล้ว ไอ้ไอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่โอ้ยมึงเยอะจังวะเฮ้ยเฮ้ยหายกูแล้วกูจะหายกูแล้วจะหายกูแล้วกูขึ้นมาก่อน ปิ้ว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 อะไรอะไรอะไร ยิงไว้ก่อนฮะยิงไว้ก่อนอันนี้เนี่ยเป็นการยิงอ่าเพื่อจัดการพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยิงมาแล้วโดนเราเดี๋ยวเราล่วงอะ เราเราไม่อยากจะอยู่ในที่ที่อันตรายแบบนี้อันเนี้ยไอ้พวกตัวพวกเนี้ยผมบอกเลยว่า drop โดริกิดีมากใช่ตัวใหญ่ใน drop ดี drop ดี drop ดี จะเดินหลบทำไมเนี่ยนี่ที่เหลือเราก็แค่มายิงไอ้พวกตอกต่อยเนี่ยข้างล่าง ดีได้อยู่หัวหน้ามันไม่เดินตามขึ้นมาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าหัวหน้ามันเดินตามขึ้นมาเราล่วงไปแล้วทุกคนโอเคเรียบร้อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่น่าเรียกหามึงเลยโอ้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 ยกูกูขอโทษกูไม่ได้กูไม่ได้ตั้งใจโอ้โอ้ยขอโทษครับเออเอ้ยทำผมเลยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำอะไรกูให้กูเนี่ยไม่ใช่กูไปทำอะไรให้มึงเนี่ยโอเคโอเคมันน่าจะลงไปข้างล่างแล้วมันอ่า โมโถไอ้น้องคิดจะทำอะไรพี่มันเร็วไปพันปีอ่ะยิงไปนี่ดูดิไม่มี ไม้มีมีอยู่หนึ่งกล่องใช่ไหม นี่กู drop เงินอีกแล้ว นี่ไม่มีว้าวว้าวนี่กูต้องกินผลบลูก <laughs> ว้าวว้าวนี่กูต้องกินผลบลูกกู <laughs> ว้าวนี่ฉันต้องกินผลบลูกอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่นะพระเจ้า โอ้ไม่นะ นี่กู กูฟาร์มมาทั้งวี่ทั้งวันเพื่ออะไรเพื่อมากินผลบลูกเหรอเฮ้ยคือกูฟาร์มมาทั้งวันเพื่อกูจะกินผลบลูกไม่ผมจะเข้าไปลองฟาร์มตรงนั้นดูไปว่าเราไปลองฟาร์มตรงนู้นดูด้วยฮะทุกคนเผื่อว่ามันจะเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตรงนั้นที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันอาจจะฟลุกไง drop ผลปีศาจกล่องทองอะไรแบบนี้โอ้ยกระตุกอุ้ยค้างอุ้ยไม่ไม่เป็นไรหรอกวะคืออย่างน้อยเนี่ยเผื่อมันจะ drop เป็นแบบผลปีศาจแต่แบบกล่องทองมาเลยกล่องทองอะไรเงี้ยกล่องทอง you know ถ้าเกิดว่ามันยัง drop ของตอกต่อยนะครับย้ำว่าของตอกต่อยเนาะของที่แบบไม่ดีของกากอยู่ผมก็น่าจะต้องไปฟาร์มโดริกิโดยใช้ปืนแล้วให้เราเนี่ยมีโดริกิมากพอค่อยไปหาผลปีศาจใหม่แล้วกันเนาะเออว่าผลอะไรก็ไม่รู้บลูกอย่างเงี้ยก็มันมีไปเพื่ออะไรวะผลบลูกอะไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในก่อนที่นี่ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายของคลิปนี้แล้วล่ะทุกคนถ้าไม่เจออีกกูก็กูก็เหนื่อยแล้วแหละตอนเนี้ยอืมตายไหมลูกไป มาแล้วโอ้ยโอ้ที่แห่งนี้โอ้มีรูด้วยโอเค กูน่าจะฟาร์มไปแล้ว น่าจะใช่แหละ ผมฟาร์มไปแล้วที่เนี่ยนี่ยิงไปอ่ะอ่ะกูยิงช่วยอ่ะกูกูอ่ะกูยิงช่วย skeleton นะอ่ะกูยิงมึงด้วยอ่ะ อ่ะกูยิงมึงด้วยอ่ะมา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 ปิ้วอ่ะตายอ่ะตายมีไม่มีครับเยี่ยมเลยเฮ้ยกูฟาร์มไปแล้ววะ ฟาร์มไปแล้วทุกคนตรงนี้ผมฟาร์มไปแล้ว มาไง เดี๋ยวมึงมายังไง ไม่รู้ว่ามันฟาร์มเดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าตอนที่ผมมาผม มึงมายังไงอ๋อสงสัยกูเสกไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้เดี๋ยวไอ้ทุกคนอันนี้สาระมันมายังไง อย่าบอกนะว่าตอนกูฟาร์มตรงนี้อ๋อ โอเคผมเข้าใจละ คือผมน่าจะเคยมาที่นี่ไว้ทุกคนแล้วทีเนี้ยผมน่าจะตาย <laughs> ดูจากร่องรอยแล้วกูน่าจะตายใช่หรอวะเดี๋ยวมันจะเป็นไปได้เหรอที่ผมจะมาที่นี่แล้วผมไม่ฟาร์ม อะไร เลยโอเค ตอนนี้เนี่ยผมเราได้มาอีกแล้ว <laughs> จะได้มันก็ได้ง่ายๆเลยใช่ไหม โอเค ขอร้องละเอ้ยวันนี้กล่องอะไรอ่ะมันโอ้กล่องกากเลยอ่ะ <laughs> กูว่านะคือได้ผลปีศาจมาเนี่ยมันก็มาทุกคนผมไม่คาดหวังไอ้กล่องกากที่สุดแล้วแหละทำไมมึงไม่ drop กล่องทองวะถ้ามึงจะ drop เนี่ย อ่ะผลปีศาจ อ่า G O E G O E คืออะไรเนาะทีนี้อ่ะ search Google แป๊บนึง G O E G O E อ่าผลปีศาจผลนี้เป็นผล อะไร ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า ผมเห็นเขาปล่อยลำแสงได้อะ ชิบหายมันคือตัวอะไรอะ <laughs> เดี๋ยว มันคือผลปีศาจอะไรมันคือผลปีศาจอะไรชิบหายแล้วอันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงเอ่อใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอันนี้คือผลปีศาจอะไรเนื่องจากว่าผมไม่รู้จริงๆคืออะไรอ่ะทำไมผลปีศาจนี้ผมไม่คุ้นเลยวะเฮ้ยแปลกจริงคือปกติผมเฮ้ยมันออกมา The Movie ป่ะทำไมผมไม่เคยเจอเลยตัวตัวเนี้ยเออโอเคถือว่าดี <laughs> อ่าคุณทุกคนงั้นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเดี๋ยวใน part อันนี้มันขึ้นมาทำไมเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยผมเราเนี่ยจะมีอะไรไหมไม่มี <laughs> เราจะออกตามล่าหาผลปีศาจแล้วก็ผมจะปั๊มโดริกิเอาไว้โดยใช้กระสุนอ่ะอ่ะอ่ะแต่ตัวไหนตีได้ผมก็จะตีนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เกาะกูจะไม่เหลือแล้วแหละอืมเดี๋ยวต้อง warp กลับบ้าน <laughs> ใช่แล้วก็ต้องกลับไปเตรียมของใหม่ก่อนโอเคทุกคนสรุปแล้วเนี่ยผมใน part นี้เนี่ยผมเราได้สามผลปีศาจแต่เป็นสามผลปีศาจที่แย่มากๆอืมใช้คำว่าแย่เลยผมไม่ชอบโอเคทุกคนงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะเฮ้ยกล่องทองก็ไม่เจอฟุกเจอหนึ่งกล่องมึงก็ดันไปกล่องกากขอแบบกล่องทองอ่ะกล่องเดียวเลยจบรู้เรื่อง